สวัสดีวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน พ.ศ. 2566 นะครับ วันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวย จะพามาดูวัว ที่คอกของผมนะครับ หรือว่า2อฟาร์มนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้จะ มีวัวที่เปิดราคาอยู่ 2 อย่างนะครับ คือวัวต่ำหมื่นและหมื่นปลายนะครับ แล้วก็จะเป็น วัวลูกผสมนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นวัวลูกผสมที่ผม เลี้ยงไว้นานแล้วนะครับ จะเปิดแบ่ง ไปบ้างนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับ วัวชุดนี้เป็นวัวเพศเมียนะครับ เป็นวัว บาร์มันแดงนะครับ นี่นะครับ ถ้าถูกใจก็เปิดราคาแบ่งให้พี่น้องแบ่งปันกันไปนะครับ เอาไปเลี้ยงนะครับ ตัวนี้จะเป็นวัวสาวนะครับ สูงประมาณ 140 บวกนะครับ นี่ตัวหูดำนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นวัวสาวนะครับ มีทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ชอบตัวไหนก็แอดไลน์หาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับ ตัวนี้มีลูกมาแล้วนะครับ ผมได้แยกลูกไว้อีกคอกหนึ่งนะครับ เพราะแม่จะได้เป็นสัตว์ไวนะครับ และจะได้สมบูรณ์ไวนะครับ ชุดนี้น่าเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทับหมดแล้วนะครับ นี่พ่อคุมฝูงนะครับ เป็นบาร์มันสายเก่านะครับ หนังหนาดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะทับหมดแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับ หนังหนาย่นดีนะครับ ตัวนี้น่าจะท้องชัดเจนนะครับนี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคอกนะครับ เป็นคอกที่ทำ เพิ่งเสร็จนะครับ ปลูกคอกเพิ่งทำเสร็จนะครับ มีพื้นที่ประมาณ 4 ไร่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เรามาดูต่อกันอีกคอกนึงนะครับ คอกนี้มีพื้นที่ประมาณ 4 ไร่ 1 งานนะครับ ที่เห็นเขียวๆนี่คือหญ้าแพงโกล่านะครับ ผมปลูกไว้ประมาณ 3 ไร่นะครับ ฝากถึง FC ที่เลี้ยงวัวนะครับ สิ่งแรกที่คือต้องทำก็คือว่าหาที่ปลูกหญ้านะครับ หาแหล่งหญ้าให้วัวก่อนนะครับ สำคัญมากนะครับ ในการเลี้ยงวัวนะครับ เพราะจะช่วยในการลดต้นทุนในการเลี้ยงนะครับ เราจะได้เหลือกำไรกันเยอะๆนะครับ ส่วนหญ้าแพงโกล่านี่เป็นหญ้าที่ ชอบอยู่ในที่ราบลุ่มนะครับ ปลูกในที่ราบลุ่มนะครับ ไม่ชอบพื้นที่สูงนะครับ ส่วนในพื้นที่สูงก็สมควรปลูกแก่การ ลูซี่นะครับ สมควรปลูกลูซี่ หรือว่าถั่วแอมบาต้านะครับ ถ้าดินเป็นทรายหรือว่าเป็นลูกรังนะครับลูซี่จะได้ดีกว่านะครับ แพงโกล่าจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ส่วนในการปลูกนะครับหญ้าแพงโกล่าจะไม่มีเม็ดนะครับจะ ทำเทือกแล้วก็หว่านครับตัดไปหว่านนะครับ สับๆแล้วก็ไปหว่านนะครับ แล้วก็ขังน้ำออกนะครับเหมือนหว่านข้าวแหละครับปลูกง่ายครับปลูกครั้งเดียว สามารถตัดได้ตลอดนะครับ ตัดแล้วเราก็วิทน้ำหว่านปุ๋ยนะครับ25 วันเราก็ตัดได้อีกนะครับ และจะเป็นหญ้าที่มีวิตามินสูงนะครับ กินไม่เท่าไหร่ก็อิ่มนะครับ หัวจะอ้วนดีด้วยนะครับหญ้าแพงโกล่าเนี่ย นี่นะครับ กำลังเปิดคอกกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวัวที่อยู่ในคอก จะมีวัวรุ่นไหนบ้างนะครับราคาไหน เดี๋ยวเราจะไปชมกันครับ เรามาดูกันอีกคอกหนึ่งนะครับคอกนี้จะเป็นวัวเล็กแล้วก็แม่วัวโครงเข้าขุนนะครับ มันจะมี2ล็อกนะครับคอกนี้นะครับ ส่วนคอกล็อกนี้จะเป็นวัว ต่ำหมื่นและหมื่นกว่านะครับส่วนอีกคอกก็จะเป็นแม่วัวโครงเข้าขุน เนื้อไปทางภาคอีสานนะครับนี่นะครับแม่วัวโครงนะครับ วัวชุดนี้เข้าขุนประมาณ1 เดือนแล้วครับประมาณ1 เดือนแล้วนะครับชุดนี้ เป็นแม่วัวนะครับ นี่ ชุดนี้จะมี20กว่าตัวนะครับส่วนวัวเล็กก็จะมีประมาณ40กว่าตัวนะครับ แล้วเราจะไปดูราคากันนะครับจะมีราคารุ่นไหนบ้างนะครับ เปิดราคากันตั้งแต่ 6,000 บาทนะครับเป็นเพศผู้นะครับรุ่นนี้นะครับประมาณ 6,000 นะครับ นี่นะครับ1ตัวนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ครับประมาณ 6,000 นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ดูนะครับ นี่นะครับคู่นี้นะครับ เปิดกันที่ตัวละ 6,000 นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมี 8,500 นะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ รุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ 8,500 นะครับ2ตัวคู่กันนี่นะครับ เป็นลูกผสมติดนิดๆนะครับ แล้วก็จะมาที่หมื่นปลายเลยนะครับหมื่นปลายนี่นะครับชุดหมื่นกว่านะครับ นี่เป็นตัวนี้เป็น เล่ครับติด แองกัสด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แดงดีครับสดหน้าทำแม่บล็อกนะครับ ชุดหมื่นกว่าจะมีแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ จะมี10กว่าตัวนะครับเป็นเพศเมียนะครับ ร้องไว้ตัวละ 13,500 นะครับไอ้คู่นี้ก็เข้าด้วยนะครับ มี10ตัวนะครับ ตัวละ 13,500 บาทนะครับ FC ท่านใดสนใจหาเลี้ยงไว้เป็นแม่วัวนะครับหรือว่าเป็นแม่บล็อกก็ มาหาเราได้นะครับที่ฟาร์มนะครับที่อำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัยนะครับหรือว่า add ไลน์หาผมก็ได้นะครับถ้าอยู่ทางไกลนะครับเบอร์โทรคือ091ครับ8600697นะครับนายฮ้อยนะครับ add ไลน์มาหาผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะส่งรูปให้ดูนะครับคุยกันทางไลน์ก็ได้นะครับ นี่ครับชุดหมื่นกว่าๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องตำหนินะครับเรารับประกันตำหนิกันอยู่แล้วนะครับวัวตัวไหนมีตำหนิเราก็ไม่ให้ท่านไปอยู่แล้วนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวผู้นะครับตัวผู้ก็จะมีรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ก็หมื่นกว่าเหมือนกันนะครับนี่ ตัวผู้ก็น่าจะได้สักประมาณ10กว่าตัวได้นะครับ อ่านไหนหาเข้าขุนสายเนื้อก็ได้นะครับเป็นตัวผู้นะครับ มาดูได้เลยนะครับ วัวอยู่ที่คอกนี่ฉีดยาพยาธิและวัคซีนเรียบร้อยนะครับทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปก็เลี้ยงได้เลยนะครับเข้าขุนได้เลย นะครับ สมบูรณ์มากครับวัวชุดนี้ครับกินเก่งทุกตัวนะครับ ส่วนเรื่องการกินนะครับตอนเช้าเราก็จะ ให้กินฟางนะครับถ้าไม่ได้มีหญ้าเราก็จะให้กินฟางโรยกากน้ำตาลนะครับ นี่ครับฟางกับกากน้ำตาลนะครับ เราจะให้กินฟางกับกากน้ำตาลแล้วก็ถ้ามีหญ้าเราก็จะให้หญ้าเป็นหญ้าพวกแพงโกล่านะครับ ส่วนตอนเย็นเราก็จะเสริมอาหารนะครับฝุ่นข้าวโพดและอาหารนะครับ แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วนะครับวัวชุด เลี้ยงง่ายครับวัวชุดนี้
เอามาน้ำอยู่นี่เลยกล้องนะ
มาดูเรื่องการขนส่งนะครับ ถ้าไม่ถึง100กิโลทางเราก็จะส่งจัดส่งฟรีนะครับแต่ถ้า100กิโลขึ้นไปนี่ ทางเราก็จะคิดกิโล15บาทนะครับสำหรับรถกระบะหรือรถ4ล้อนะครับปิกอัพนะครับกิโลละ15บาทนะครับถ้าเป็นรถ6ล้อเราก็ จะคิดกิโลละ30บาทนะครับพร้อมใบย้ายนะครับ ลูกค้าก็ออกเฉพาะแค่ค่ารถนะครับใบย้ายก็อยู่ที่ผมนะครับ แล้วส่วนเรื่องเงินก็คือว่าลูกค้าก็ต้องโอนมัดจำ ค่ารถบ้างนะครับส่วน โอนค่ารถเป็นค่ารถมาก่อนนะครับส่วนเงินค่าตัววัวนี่เก็บหน้าคอกเมื่อวัวไปถึงนะครับ ให้ลูกค้าเช็ควัวแล้วก็ดูตำหนิวัวก่อนนะครับ แล้วค่อยโอนมานะครับ นี่ครับกินเก่งมากนะครับนี่ผลข้าวโพดครับหมดนะครับกิน ส่วนข้างหลังนี่ก็จะเป็นบ่อปลาของเรานะครับเราได้เลี้ยงปลาด้วยนะครับ เป็นพวกปลาดุกปลาหมอนะครับ นี่ครับผู้ดูแลวัวนะครับพี่เต่าเรานะครับ ดูแลวัว100 กว่าตัวนะครับ สำหรับผม นายฮ้อย คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืม อุดหนุนและติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ